สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมพบกับช่อง Tarmy Atis นะครับและวันนี้เนี่ยผมจะมาบอก สิบสอง เทคนิคเล่นรูบิกให้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับขอบอกกันเลยว่าเทคนิคพวกนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่ผมเนี่ยได้รวบรวมมาจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับรวมถึงพี่ๆนักแข่งรูบิกก็ได้บอกมาด้วยนะครับผมก็อยากจะมาให้ทุกคนเนี่ยได้ฝึกเล่นกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผมเทคนิคแรกนะครับก็คือต้องใช้สูตร ซี เอฟ โอ พี นั่นเองนะครับผมจริงๆหลายๆคนเนี่ยก็ใช้สูตร อาร์ โอ ยู เอ็กซ์ กันด้วยนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับการเล่นรูบิกเนี่ยมันมีค่อนข้างหลายสูตรนะครับแต่ว่าสูตรที่นักแข่งรูบิกเนี่ยนิยมใช้มากที่สุดก็คือสูตร ซี เอฟ โอ พี นั่นเองนะครับผมมันคืออะไรก็คือการทำ cross แบบนี้นะครับผมแล้วก็ F ก็คือ F to L ครับก็คือการเก็บสองชั้นนะครับผม แบบนี้แล้วก็ O คือ โอ แอล นะครับผม สีเหลืองจะเต็มแบบนี้แล้วก็จบด้วย พี แอล แอล นะครับ แล้วก็จบลูกเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับสูตร ซี เอฟ โอ พี นะผมอยากจะบอกก่อนเลยว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะนะเพราะว่าหลักการแรกเนี่ยคือการทำ cross มันเป็นฟรีสไตล์ครับผมมันไม่มีสูตรตายตัวคือเราต้องคิดหาวิธีการทำ cross แบบ คิดสดๆเลยครับแบบไม่มีเรียกได้ว่าไม่มีสูตรนะครับผม <laughs> ต่อไปนะก็คือ F to L นั่นเองก็คือการเก็บชั้นที่สองอะไรประมาณนี้ครับเราต้องเรียนรู้เรื่องการจับคู่ slot pair อะไรพวกนี้นะว่าเราจะทำคู่ยังไงครับสมมติคู่อยู่แบบนี้นะเราจะทำยังไงให้มันเก็บเข้าคู่ของตัวเองนะอันนี้เนี่ยก็ต้องใช้ประสบการณ์เรียนรู้นิดนึงนะครับผมต่อไปนะก็คือ O นะครับตัว O ก็คือ โอ แอล นะครับผมก็ในสูตรนี้เนี่ยคือทำสูตรให้สีเหลืองข้างบนเนี่ยมันเต็มนั่นเองนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด สูตรด้วยกันนะครับผมอันนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าต้องจำสูตรค่อนข้างเยอะเลยนะครับและต่อไปเนี่ยก็คือ พี แอล แอล นะครับคือการทำ last layer นั่นเองนะครับมีทั้งหมดด้วยกัน ยี่สิบเอ็ด สูตรนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแชร์เทคนิคการจำสูตรที่ผมใช้กันนะครับผมอันนี้เนี่ย <laughs> ผมก็ไม่รู้ทำไมนะครับแต่ว่าผมใช้วิธีนี้นะครับก็คือสมมุติผมจะจำสูตรนี้นะผมจะไม่ได้มานั่งท่องสูตรนะว่าแบบเอออันนี้ขึ้นลงบนลงซ้ายขวาอะไรแบบนี้ผมไม่ได้มานั่งท่องนะแต่ว่าสิ่งที่ผมทำก็คือผมจะบิดสูตรนั้นเนี่ยวนซ้ำๆครับผม อ่ะอันนี้คือจบสูตรแล้วแล้วผมก็บิดวนไปเรื่อยๆนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้กล้ามเนื้อมือเนี่ยมันจำนะครับผมและเวลาเราเจอกรณีที่เราจำสูตรมาเนี่ยกล้ามเนื้อมือเนี่ยมันจะไปเองครับโดยที่สมองเราเนี่ยมันท่องสูตรไม่ได้เลยครับ <laughs> ทุกคนก็ลองใช้เทคนิคนี้กันดูนะผมมันใช้ได้จริงๆนะเพราะว่าผมใช้มาแล้วนะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายนะถ้าถามว่ามันจำเป็นต้องจำสูตรเยอะขนาดนี้เลยเหรอคำตอบก็คือมันจำเป็นนะครับผมผมก็อยากเป็นกำลังใจให้กับมือใหม่นะครับก็สู้ๆแล้วเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันสูตรจะค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ว่าถ้าเราผ่านพ้นจุดนี้ไปได้แล้วเนี่ยคุณจะได้แลกกับเวลาที่มันเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมมาถึงเทคนิคที่สองนะครับนั่นก็คือการฝึก finger trick นั่นเองนะครับผมหลายๆคนมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นเนี่ยก็จะเจอปัญหานี้บ่อยมากนั่นก็คือ finger trick นะครับ finger trick คืออะไรก็คือเทคนิคการใช้นิ้วในการบิดรูบิกนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นผมจะใช้สูตรนี้นะครับ ปึ๊บจะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยบิดต่อเนื่องแล้วก็ smooth มากเลยนะไม่มีการติดขัดหรือพลิกหรือมือนิ้วมันพันกันอะไรแบบนี้นะก็คือเราเนี่ยต้องเรียนรู้การวางนิ้วให้ดีในการบิดสูตรนั้นๆนะครับผมเวลาจะจำสูตรหรืออะไรเนี่ยผมแนะนำให้ดูเทคนิคการวางนิ้วของเขานะว่าเขาใช้นิ้วอะไรปัดไปทางไหนอ่ะอย่างเช่นสูตรนี้นะครับผมผมก็จะปึ๊บนิ้วนี้ปัดสองทีปึ๊บปัดสองทีแบบนี้ คือทุกอย่างเนี่ยเราต้องวางนิ้วให้ดีครับเพื่อที่จะให้รูบิกเนี่ยปั่นได้ต่อเนื่องและทำสูตรให้ได้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับผมผมก็อยากให้ทุกคนนะครับใช้ finger trick กับทุกสูตรเลยที่ตัวเองจำมาดูคอยสังเกตดีๆนะว่านิ้วเราเนี่ยมันติดหรือพันกันไหมนะครับถ้าสมมตินิ้วติดหรือคิดว่ามันไม่เร็วเนี่ยให้หา finger trick ใหม่นะครับหรือว่าการวางนิ้วยังไงที่มันจะทำให้มันไม่ติดกับตัวเรานั่นเองนะผมเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ถนัดไม่เหมือนกันนะบางคนก็ใช้สูตรนี้แล้วนิ้วติดนะบางคนก็ไม่ติดนะครับ <laughs> ก็ก็ค่อยๆปรับกับตัวเองนะครับผมเพราะว่าคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับอ่ะอย่างเช่นมือใหม่ที่ผมเจอบ่อยเลยครับสมมุติจะบิดสองทีแบบนี้ใช่ไหมครับคนเนี่ยจะชอบแบบใช้นิ้วเดียวปัดไปสองทีแบบนี้ซึ่งมันค่อนข้างจะเสียเวลาถ้าแบบปึ๊บๆแบบนี้นะแต่เราสามารถใช้ finger trick ได้นะนั่นก็คือการใช้สองนิ้วปัดไปเลยนะปึ๊บแบบนี้ซึ่งมันก็จะเร็วกว่านั่นเองนะอ่ะอย่างเช่นแถวกลางนะหลายคนจะใช้ตรงกลางปัดปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะ แต่ว่าเพิ่ม finger trick เข้ามานะครับเรียนรู้นิดนึงก็คือใช้นิ้วนางแล้วก็นิ้วกลางปึ๊บแบบนี้มันจะเร็วกว่านะผมนี่ เทคนิคที่สามนั่นก็คือการทำ X cross นั่นเองนะครับผม X cross คืออะไรนะครับนั่นก็คือการทำ cross พร้อมกับ เอฟ ทู แอล หนึ่งคู่แรกนั่นเองนะครับซึ่งเวลาในการแข่งขันจริงเนี่ยเรามีระยะเวลาเพียงแค่สิบห้าวินาทีในการ plan X cross นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าทุกคนหรือทุก scramble เวลาเขาคละมาแล้วเนี่ยเราจะสามารถคิด X cross ได้นะซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากนะเพราะว่าเราต้องมองสีค่อนข้างเยอะนะครับนอกจากที่เราจะมอง cross แล้วเนี่ยเราต้องมองไปถึง เอฟ ทู แอล คู่แรกอีกนะครับว่ามันจะอยู่จุดไหนนะครับผมอ่ะอย่างเช่น scramble นี้นะผมยกตัวอย่าง scram ง่ายมานะอันนี้เนี่ยสีตรงข้ามนะครับ ผมจะทำ cross เป็นสีตรงข้ามนะแต่ว่าสิ่งที่สังเกตเห็นได้ก็คือนี่ครับเราได้ เอฟ ทู แอล คู่แรกมาแล้วนะครับเวลาเราเจอ scram ง่ายๆแบบนี้เนี่ยพยายามบิดให้รักษา เอฟ ทู แอล คู่ที่เราเห็นเนี่ยไว้นะครับผมอย่าให้มันได้หายไปนะครับอ่ะ scram นี้เนี่ยผมจะบิดอย่างนี้นะผมผมจะพยายามรักษาตรงนี้นะ cross ผมจะบิดงี้เลยครับ นี่ครับเสร็จ cross แล้วนะผมและซึ่งเวลาเราทำ cross เสร็จแล้วนะผมรู้ว่า เอฟ ทู แอล เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งมันก็จะเร็วมากที่เราจะพลิกมาเก็บแบบนี้นะครับก็จะเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในกรณีที่ได้ scramble ยากและเรามองหา X cross ไม่เจอนะครับผมสิ่งที่ผมจะทำใน scramble นี้เนี่ยถ้าสมมติมันยากมากจริงๆเราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่าในการ track นะครับผมการ track เนี่ยก็คือเรามองสีตามเลยครับเล็งระหว่างการทำ cross เลยว่าจะทำสีอะไรและคิดว่าสีอะไรง่ายที่สุดนะครับผมก็อยากให้ล็อกสีไว้สักสีคู่สีหนึ่งนะครับผมอ่ะอย่างเช่นอันนี้เนี่ยผมผมรู้แล้วว่าจะทำ cross ยังไงนะครับผม แต่ว่าผมได้มองเพิ่มนะก็คือ เอฟ ทู แอล คู่แรกนั่นเองผมมองเป็นสีนี้ละกัน สีเขียวกับแดง ถึงผมจะคิดไม่ออกว่ามันจะทำยังไง แต่ว่า track ไว้ก่อนนะ การ track เนี่ยก็คือเรามองตามระหว่างที่เราทำ cross นะว่าชิ้นเนี่ยมันจะไปจบสุดท้ายอยู่ที่ตรงไหนนะครับผม ก็เดี๋ยวผมเริ่มเลยนะครับ ผมมองผมเล็งคู่นี้ไว้นะครับ ปึ๊บ อันนี้ลงมานี่แล้ว อันนี้ยังอยู่นี่นะครับ ปึ๊บ อ่ะ อย่างนี้ อันนี้ อันนี้ได้พอดีเลย ผมฟลุกนะครับผม <laughs> โอเคทุกคน เอาใหม่ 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 โอเคนะครับ อันนี้ อันนี้อยู่นี่ อันนี้อยู่นี่ ปึ๊บ โอเค รอบนี้เนี่ยผมก็ไม่สามารถคิด x cross ได้เหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่ผมจะทำคือการ track ไว้นะครับผม ผมจะมองอันนี้เลยแล้วกันง่ายๆนะครับ ก็คือเล็งไว้สักสีหนึ่งส้มน้ำเงินนะครับ อ่า ผมเห็น edge คู่นี้อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ผมจะทำแบบนี้นะครับ ระหว่างทำ cross เนี่ยให้เล็งล็อกสีไว้เลยนะครับ ซึ่งมันจะง่ายต่อการมองนะผม เสร็จแล้ว cross ผมเสร็จแล้ว ผมจะมีเวลาดูตรงนี้เยอะมากว่าต้องทำยังไงต่อนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่อยากจะฝากไว้นะครับ เทคนิคที่สี่นะครับนั่นก็คือการมองล่วงหน้านั่นเองนะครับผม การมองล่วงหน้าก็คือเวลาเราบิดเนี่ยเราพยายามมองล่วงหน้าล่วงไปข้างหน้านะว่าแบบเออเวลาเราบิดอันนี้เสร็จเนี่ยเราเจออะไรแล้วเราจะใส่ชิ้นนั้นยังไงนะผมอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างครับอ่ะอันนี้ผมจะเก็บ เอฟ แอล คู่นี้นะครับ ปึ๊บมองให้ทันครับนี่อันนี้มาตรงหน้า ระหว่างเราเก็บชิ้นนี้อยู่เนี่ยเราจะเก็บแบบนี้ใช่ไหมครับเรารู้แล้วว่าชิ้นนี้เนี่ยมันจะย้ายมาบนนี้นะก็คือเรามองชิ้นต่อๆไปเลยระหว่างที่เราเก็บสิ่งใดสิ่งนั้นอยู่นะ ผมเก็บชิ้นนี้ผมมองถึงคู่นี้แล้วว่ามันออกมายังไงแล้วจะเก็บต่อยังไงนะ ปึ๊บ ระหว่างผมเก็บคู่นี้ผมมองคู่นี้แล้วนะว่าจะเก็บยังไง อันนี้คือการมองล่วงหน้านะครับผม ปึ๊บอันนี้ แล้วก็มองล่วงหน้าไปแล้วว่าอันนี้คือสูตรอะไร แล้วก็สามารถบิดต่อเนื่องได้เลยนะครับผม อันนี้เนี่ยสำคัญมากๆ คือการมองล่วงหน้านั่นเองนะครับผม มาที่ข้อห้านะครับผม อันนี้ผมพบเจอบ่อยมากนั่นก็คือเราไม่บิดมั่วเพื่อหาชิ้นสีนะครับผม คือยังไงก็สมมุติเราทำ cross เสร็จแล้วเราจะไม่บิดแบบนี้เพื่อหาชิ้นสีว่าเอ้ยมันอยู่ตรงไหนบิดยังไงนะครับ แล้วก็บิดแบบนี้อีก เอามันอยู่ตรงนี้ปึ๊บไม่เจอเราไม่เจอเราบิดแบบนี้ อันนี้คือมันค่อนข้างที่จะไม่ถูกต้องแล้วก็เสียเวลานะครับผม สิ่งที่เราทำเนี่ยก็คืออย่างที่บอกครับก็คือเราเนี่ยต้องทำการมองล่วงหน้าครับจากข้อที่แล้วเนี่ย เราควรมองล่วงหน้าไปแล้วว่าชิ้นนี้เนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหนต่อและเราจะเก็บยังไงนะครับผมมาถึงข้อที่หกนะครับนั่นก็คือไม่บิดเร็วเกินไปเอาที่ตามองทันนั่นเองนะครับผมหลายๆคนที่ผมเจอเนี่ยก็คือบิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเร็วมากครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคือตาเราเนี่ยมองไม่ทันว่ามันเนี่ยเราบิดไปถึงตรงไหนแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าเทียบกันถ้าบิดช้าๆเนี่ยมันจะได้เร็วกว่าเยอะเลยครับถ้าทุกคนไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง solve นี้ให้ดูครับ solve นี้เดี๋ยวผมจะทำการบิดช้าๆให้ดูนะว่ามันจะเร็วขึ้นจริงหรอแล้วก็เดี๋ยวผมจะจับเวลาให้นะครับผม โอเคนะครับ เริ่ม นี่ครับไม่รีบครับไปเรื่อยๆครับ อันนี้จะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยบิดค่อนข้างช้ามากเลยทีเดียวนะผม นี่ครับผมไม่บิดเร็วเลยนะครับ แต่ใช้เวลาแก้ไปเพียงแค่ สิบหก วินะครับ สิ่งที่ต้องพัฒนาต่อก็คือ หลังจากที่เราฝึกบิดช้าๆ แล้วตามองทันแล้วเนี่ย เราก็ค่อยๆบิดเร็วขึ้นนิดนึง ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะให้ตาเราเนี่ยมองทันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แบบบิดเร็วๆเลยจนตาเรามองไม่ทันแบบนี้ก็ไม่ค่อยโอเคนะครับผม ข้อ เจ็ด นะครับ นั่นก็คือการเก็บ เอฟ ทู แอล ช้าลงนั่นเองนะครับ หลายๆคนคงสงสัยว่า เอ้ย เก็บช้าลง เอาแล้วไม่ทำให้เวลาเนี่ยมันช้าลงด้วยเหรอครับ คำตอบก็คือขั้นตอนการเก็บ เอฟ ทู แอล เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องใช้ตามองเยอะมากๆนะครับ และหลายคนที่จะช้าเนี่ยก็คือช้าตรง เอฟ ทู แอล นั่นแหละครับผม เพราะว่าการทำ cross เนี่ยเรา plan ไว้อยู่แล้ว เอฟ ทู แอล คือเราต้องมองมองสดตอนที่เราเล่นอยู่นะครับ ส่วน โอ แอล กับ พี แอล ไม่มีอะไรยากเลยเพียงแค่ดูแล้วก็ใช้สูตรอย่างเดียวครับ ก็คือเทคนิคนี้เนี่ยหลายๆคนเขาใช้กันนะคือเก็บ เอฟ ทู แอล ให้ช้าและไปเร็วตรง โอ แอล แล้วก็ พี แอล นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผม pan cross ก่อนนะ เออโอเค หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ cross เสร็จแล้ว อันนี้เนี่ยผมจะเก็บ เอฟ ทู แอล ช้าลงนะผม เพื่อให้ตามองทันนะ เน้นว่าให้ตามองทันนะผม แล้วก็เน้นความต่อเนื่องด้วยนะครับ ปึ๊บ อันนี้เนี่ยจะประหยัดเวลาได้เยอะมาก ไม่เชื่อทุกคนลองดูนะผม อันนี้ต้องลองกับตัวเองจริงๆนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเก็บ เอฟ ทู แอล เร็วแล้วแบบมันเสียเวลาตรงมองไม่ทันนี่แหละครับ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่มาก โอ แอล กับ พี แอล ก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรเลยครับ เราจำสูตรได้อยู่แล้วที่เหลือก็แค่ใช้สูตรแล้วก็ปั่นนิ้วให้ไวที่สุดนะครับผม ข้อที่แปดนะครับผมก็คือหลีกเลี่ยงการพลิกลูกนั่นเองนะครับ หลายๆคนเนี่ยมือใหม่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเยอะนะครับผมจากที่ผมเห็นมา ก็คือเราจะไม่บิดแบบนี้แล้วก็พลิกลูกแบบนี้ทำอันนี้เห็นอันนี้ต่อเราก็พลิกลูกอันนี้อยู่ตรงนี้พลิกลูกมาตรงนี้ ซึ่งเวลาแข่งขันจริงๆอ่ะเราไม่พลิกลูกนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเสียเวลาเวลาเราพลิกลูกแบบนี้มันค่อนข้างที่จะใช้เวลาเยอะพลิกลูกอย่างเงี้ยมันเสียไปหนึ่งวิแล้ว ซึ่งในการแข่งขันจริงๆหนึ่งวิเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับผม สิ่งที่เราจะทำก็คืออย่างที่บอกครับก็คือต้องใช้ finger trick แล้วก็ตาต้องมองให้ทันนั่นเองนะครับผม เราจะแบบนี้ไม่หันไปแบบนี้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราปัดมาดีกว่านะครับผม การปัดมาเนี่ยมันดีกว่าพลิกลูกเยอะมากๆเลยนะครับผม มันจะประหยัดเวลาไปได้เยอะนะครับอย่างเช่นคุณเจอ พี แอล ตัวนี้นะ คุณไม่จำเป็นต้องหันด้านแบบนี้ แล้วก็สีต้องให้ตรงกันแบบนี้ แล้วค่อยทำสูตรนี้นะ อันนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าในสถานการณ์จริงๆ ถ้าลูกคุณมันอยู่ด้านนี้เนี่ย แล้วมันเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ไม่เป็นไร คือทำสูตรไปเลยครับผม แล้วก็ค่อยใช้เทคนิคที่เรียกว่า เอ ยู เอฟ กันนะครับ ก็ เอ ยู เอฟ นะครับย่อมาจาก Adjust Upper Face นั่นเองนะครับ ก็เวลาที่เราทำ พี แอล เนี่ย อยากให้ทุกคนเนี่ยกลับไปสังเกตดูครับ ถ้าถามว่าจะรู้ได้ไง ก็คือต้องเน้นประสบการณ์จริงๆนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองกลับไปดูใหม่นะว่าเวลาเราทำสูตรนี้จบแล้วเนี่ย สีอะไรมันจะหันหน้าเราและอะไรมันจะย้ายไปตรงไหนนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ย ผมรู้เลยว่าผมทำสูตรนี้จบแล้ว สีแดงมันจะหันมาด้านนี้เต็มนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผม plan เอ ยู เอฟ ได้ก็คือเวลาเราจบลูกจบสูตรนี้แล้วเนี่ยผมจะบิดไปทางนี้เพื่อจบลูกนั่นเองนะผมเพราะว่าสีแดงเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้แล้วมันอยู่ด้านนี้แกนมันอยู่ด้านนี้นะครับเราก็ทำการบิด adjust upper face คือบนซ้ายแบบนี้นะผมอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ plan ไปแล้วนะผมปึ๊บเห็นไหมครับสีแดงมันจะอยู่ข้างหน้าตรงนี้ซึ่งคนที่เล่นบ่อยๆเนี่ยจะเคยชินแล้วก็รู้ได้เลยว่าสีอะไรมันจะอยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็ปัด เอ ยู เอฟ เพื่อที่เป็นการไม่เสียเวลาตอนสุดท้ายว่าจะดูเอ้ยสีไหนแล้วก็ปุ๊บแล้วก็ตบเวลาอันนี้ครับซึ่งการ เอ ยู เอฟ เนี่ยมันจะช่วยประหยัดเวลาไปได้นิดหนึ่งนะครับผมมาถึงข้อที่เก้านะครับก็คือพยายามบิดให้ต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมเคยสังเกตไหมครับเวลานักแข่งรูบิกเร็วๆเขาเล่นกันเนี่ยเขาบิดต่อเนื่องมากแล้วก็ตาเขาเนี่ยต้องมองทันแล้วก็ finger trick ต้องดีด้วยครับคุณสมบัติที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าต้องฝึกฝนกันสักระยะเวลาหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าอันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับการบิดให้ต่อเนื่องนะครับผมเดี๋ยวผมจะบิดต่อเนื่องให้ดูใน solve นี้นะครับ ปึ๊บท่องไว้ในใจนะครับพยายามบิดให้ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งมันจะช่วยการมองล่วงหน้าได้ดีมากเลยนะครับผม นี่นะพยายามต่อเนื่องครับ อย่าหยุดนะครับบิดไปเรื่อยๆแล้วผม บิดช้าๆให้ตามองทันนะครับผม ปึ๊บเห็นไหมครับว่า solve นี้เนี่ยมันต่อเนื่องมากนะครับแล้วก็ อาจจะหลายคนอาจจะไม่รู้ตัวนะครับว่าเวลาเราบิดต่อเนื่องแล้วบิดช้าลงเนี่ยมันอาจจะทำให้เวลาของคุณเนี่ยเร็วขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตาเราเนี่ยมองทันนะมันดีกว่าบิดเร็วๆแล้วก็หยุดอีกนะครับผม ข้อที่สิบนะครับต่อจากเมื่อกี้คือการใช้ metronome นั่นเองนะครับผมซึ่งการใช้ metronome เนี่ยมันจะช่วยฝึกความต่อเนื่องฝึก finger trick ฝึก ที พี เอส หรือแม้กระทั่งฝึกการมองล่วงหน้าของเรานะครับสิ่งที่ทำก็คืออ่ะผมอันนี้ผมยกตัวอย่างเซตไว้ร้อยหนึ่งครับ ปึ๊บปึ๊บทุกคนจะได้ยินเสียงตึกตึกแบบนี้นะครับ นั่นก็คือจึ๊กหนึ่งเนี่ยบิดหนึ่ง move นะครับผมเพื่อฝึกความต่อเนื่องนะครับก็บิดไปเรื่อยๆครับเริ่มครับ ปึ๊บปึ๊บ พยายามบิดหนึ่ง move แบบไม่มั่วนะครับผมห้ามมั่วนะครับอันนี้ต้องมองให้ทันนะครับ ถ้าสมมุติมันช้าไปหรือเร็วไปเนี่ยก็ปรับลดเอาได้เลยนะครับผม แต่พยายามบิดให้ทันนะพยายามมองให้ทัน เห็นผมเล่นไม่ยากเนี่ยลองมาทำเองนะครับจริงๆมันยากมากเลยนะ <laughs> ปึ๊บปึ๊บ ห้ามบิดผิดนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูต่อสูตรอะไรอ่า ปึ๊บเรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> เมื่อกี้โลกมากกลัวว่ามันจะผิดนะครับอ่าถ้าสมมติชำนาญแล้วเนี่ยก็ปรับเร่งขึ้นมาหน่อยนะครับ อ่าเร่งมาสักร้อยห้าสิบแล้วกันผมจะรอดปะวะ อ่ะร้อยห้าสิบเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ ยิ่งตั้ง metronome เร็วเท่าไหร่แล้วมันก็ยิ่งฝึกตัวคุณเองเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าเวลาบิดจริงๆเนี่ยความไวเนี่ยมันเร็วมากครับเร็วประมาณนี้เลยนะผมซึ่งมันเร็วกว่า metronome ค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้โหอันนี้เร็วมากทุกคน มา บิดวนไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อกี้ ปึ๊บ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  อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้เจอบิดแถวกลางไปไม่เป็นเลย อุ้ยเจอ พี แอล แอล เดิมอีกแล้ว ปึ๊บเรียบร้อยแล้วครับผม ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็คือฝึกรูบิกแถวเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ หลายๆคนคงงงนะว่า เอ้ย ฝึกรูบิกแถวเยอะขึ้นแล้วมันจะช่วยอะไรกับสามคูณสามนะ <laughs> สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อสมมุติฝึกรูบิกลูกใหญ่ขึ้นสี่คูณสี่ ห้าคูณห้า ถ้าสมมุติคุณเล่นสี่ สี่ ห้า ห้า ได้เนี่ย คุณก็จะเล่นหก หก กับเจ็ด เจ็ด ได้ไปในตัวด้วยนะครับ และเวลาเราเล่นรูบิกลูกใหญ่เนี่ย มันจะมีเทคนิคมากขึ้น หรือการ การสร้าง center การเก็บชิ้น edge การทำอะไรต่างๆครับ แล้วเวลาเราเล่นลูกใหญ่ๆแถวเยอะๆเนี่ย เวลาเรากลับมาเล่นรูบิกสามคูณสามเนี่ย มันจะดูง่ายไปเลยนะ <laughs> ซึ่งมันจะหลอกสมองนิดนึงนะ แต่ว่าคุณจะเร็วขึ้นอย่างงงๆนะว่า เอ้ย ทำไมมันเร็วได้ไงนะ เพราะว่าคุณเจออะไรที่มันยากมาก่อนแล้วนะ พอมาเจออะไรง่ายๆหรือไซส์เล็กลงเนี่ย มันก็จะทำให้มันดูง่ายขึ้นนั่นเอง แล้วคุณก็จะเล่นเร็วขึ้นนะครับผม และมาถึงข้อ สิบสอง นะคุณก็ต้องมีรูบิกที่ดีด้วยนะครับผม ถ้าคุณยังใช้รูบิกอะไรกองแกงกองแกงหรือเสียงมันกอกแกกกอกแกกแบบนี้นะ <laughs> ก็แนะนำว่าอย่าใช้เลยนะถ้าอยากมีเวลาที่เร็วขึ้นนะ สิ่งที่คุณต้องมีก็คือรูบิกประเภทแข่งขันนั่นเองนะครับ ซึ่งมันดียังไงก็เรื่อง corner cutting อะไรแบบนี้ เวลาเราบิดไม่เข้าล็อกอะไรเนี่ยปุ๊บ เห็นไหมว่าเราบิดบิดบิดนิดเดียวอ่ะ มันจะดีดกลับหรือเข้าล็อกให้เองเลยนะผม แล้วก็เวลาบิดเนี่ยเราจะไม่เจอปัญหาการติดขัดอะไรในรูบิกนั้นเลยนะ ซึ่งรูบิกดีๆเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Cute Cube เลยนะครับผม ก็ในคลิปที่ใช้เนี่ยรูบิกนี้คือ Chiyi X-Men Tornado วี สาม เอ็ม นะครับ ซึ่งเป็นรูบิกที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็นลูกหลักนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Cute Cube เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือยังมีรูบิกอีกหลายลูกให้เลือกเลยนะครับ ไม่ได้มีแค่สามคูณสามเท่านั้นก็มีหลายประเภทเลยทั้ง สอง สอง สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด เมกะมิงพีระมิดสแควร์วัน <laughs> ก็เรียกได้ว่ามีครบทุกรูปแบบเลยนะครับ ก็สามารถไปตามกันได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมจนจบจนถึงตอนนี้นะ ใครที่อยากเวลาเร็วขึ้นเนี่ยก็ขอให้เวลาเร็วขึ้นไวๆด้วยนะครับผมก็ขอให้ตั้งใจกับการฝึกนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าทุกคนฝึกเนี่ยเวลามันจะเร็วขึ้นอย่างเยอะๆนะครับ ถึงสูตรมันจะอาจจะจำยากหรืออาจจะดูซับซ้อนอะไรนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของช่วงการฝึกอยู่แล้วนะครับ เราต้องผ่านพ้นจุดนี้ไปให้ได้นะครับ ถึงจะเวลาจะเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ